สวัสดีครับ พบกับช่องไก่ชนไทยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดต ไก่ชนสายเชิงนะครับ ซึ่งเป็นไก่ลูกเหล่านะครับผม ชื่อว่าเจ้าดีเซลน้อยนะครับ หรือว่าเจ้าเขียวสร้อยทองนั่นเองนะครับผม ซึ่งเป็นไก่ลูกแหลมนะครับ ต้อง รอถ่ายขนสุดนะครับผม จากประวัติ พ่อแม่ของเขานะครับ สายพ่อเขาก็จะเป็น เชิงง่อนม้าล่อนะครับผม ส่วนสายแม่เขาก็จะเป็นสายเชิงก่อยนะครับ เป็น สายอยุธยานะครับ ลักษณะรูปร่างของเขาก็จะ โครงสร้างดีนะครับ รูปร่างสมส่วนนะครับผม น้ำหนัก อยู่ที่ สองจุดห้า กิโลกรัมนะครับผม ส่วนเชิงชนก็จะเป็นไก่ เชิงมดนะครับผม ตีตัวตีคอแล้วก็แทงหัวนะครับ ตัวนี้มี การใช้เดือย เป็นอาชีพนะครับ และก็ตีแม่นด้วยนะครับผม มีความว่องไวนะครับ และการเอาตัวรอดดีเยี่ยมนะครับผม การเข้าโจมตีคู่ต่อสู้ได้เร็วนะครับ ชนได้ทั้งเชิงและสายพม่านะครับผม ลักษณะแข้งของเขาก็จะเป็น แข้งกลมนะครับผม เกล็ดสองแถว ร่องลึกนะครับผม ส่วนเดือยก็จะเป็นเดือยใหญ่นะครับ สีดำ ทั้งสองข้างเลยนะครับผม แล้วก็มีก้อยแตกนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ส่วนหน้าตาของเขานะครับ ก็จะเป็นหน้าแหลมนะครับผม กลมกลึงนะครับผม หน้าหงอนบาง กลางหงอนสูงนะครับผม ปากเป็นร่องนะครับผม สนับปีกใหญ่นะครับ แล้วก็น้ำขนค่อนข้างจะดีนะครับ รวมทั้งเนื้อหนังเขาก็หนาค่อนข้างดีนะครับผม นี่ก็จะเป็น เนื้อหนังที่ยังไม่ได้ลงสมุนไพรใดๆนะครับ ก็คือแดงตามความสมบูรณ์ของตัวไก่เลยนะครับผม จากการที่ได้เอาฝึกซ้อมดูนะครับ ก็ถือว่าตีเข้าเป้านะครับผม แล้วก็ เอาตัวรอดได้ดีมากครับผม ลักษณะโดยรวมก็ถือว่าดีมากนะครับผม สำหรับไก่กีฬา